รู้จักนักลงทุนสายเก็งกำไรใน TFEX มารู้จักนักลงทุนสายเก็งกำไรหรือ speculators ในตลาด TFEX ที่เน้นเทรดตามทิศทางโดยอาศัยจังหวะความผันผวนของสินค้า กล้าเสี่ยงเพื่อหาผลตอบแทนสูงในจังหวะระยะสั้น ซึ่งต้องมีความรู้เกี่ยวกับสินค้า และเข้าใจวิธีการคำนวณกำไรขาดทุนใน TFEX อย่างลึกซึ้งคือ 1. เข้าใจการคำนวณจุดคุ้มทุน ต้องรู้ว่าการเทรดแต่ละครั้งควรทำกำไรอย่างน้อยให้ได้กี่จุด เพื่อให้ครอบคลุมค่าธรรมเนียมจากโบรกเกอร์ 2. รู้ระบบ Margin จุดเตือนภัยเมื่อผิดทาง ต้องเข้าใจการวางเงินหลักประกันในแต่ละระดับทั้ง IM MM และ FM เพื่อไม่ให้บัญชีติดลบและถูกบังคับปิดสัญญาเมื่อเทรดผิดทิศ 3. วิเคราะห์ตลาดให้เป็นเพื่อวางแผนทำกำไร ต้องรู้จักการวิเคราะห์ทั้งพื้นฐานและเทคนิค ดูทิศทางเทรดภาพใหญ่ก่อนลงมือตัดสินใจเทรดในภาพย่อยแบบช่ำชอง 4. อย่าลืมจัดการความเสี่ยงในการเทรดทุกครั้ง นั่นคือกำหนดจุด stop loss และ take profits เพื่อจำกัดการขาดทุนและรักษากำไรตามแผน โดยอาจใช้หลักการ risk reward ratio มาช่วยคิด 5. การเป็นนักลงทุนสายเก็งกำไรเราต้องมีวินัย มีเวลาติดตามรวมถึงประเมินการเทรดของเราอย่างสม่ำเสมอ เพื่อปรับปรุงกลยุทธ์ในครั้งถัดไป ซึ่งอาจต้องใช้เวลาและความอดทนอย่างมาก สรุปคือการเป็นนักลงทุนสายเก็งกำไรนั้นต้องมีวินัย มีแผนเทรดที่ชัดเจน มีความเข้าใจผลิตภัณฑ์ และวางเงินให้เหมาะสมกับความผันผวนของสินค้าที่เทรด อยากรู้เรื่องอื่นๆเกี่ยวกับตลาด TFEX กดติดตาม TFEX Station ได้เลย